สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเรามาต่อ Life in the U K นะคะ A Long and Illustrious History ตอนนี้เป็นตอนที่ สี่ แล้วนะคะ เรายังอยู่ในส่วนของ Middle Age นะคะมา Legal and Political Change การเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎหมายแล้วก็การเมืองนะคะในช่วงยุคสมัยนี้นะคะ Parliament began to develop into the institution institution คือรัฐบาลนะ Parliament นะรัฐสภานะคะ ก็เริ่มที่จะมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นหน่วยงานละ เริ่มมาเป็นแบบสถาบันนะคะ Its origin can be traced to the king's control of advisor จริงๆแล้ว Parliament เนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มาจากการที่เป็นเป็นเป็นหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาให้กับ King นะคะ ให้กับพระราชานะ include important noblemen and leader of the church ซึ่งคนที่อยู่ใน Parliament เนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็น uh, important noblemen ก็คือเป็นขุนนางที่สำคัญนะ แล้วก็ leader of the church ก็คือผู้นำทางด้านศาสนาผู้นำของโบสถ์นะ Few formal limits to the king's power คือก่อนหน้านี้คือ king มีอำนาจมากอะ few formal limit คือแค่ king มีบางส่วนบางอย่างที่แบบว่า limit คือต้องห้ามที่จะทำเท่านั้นเองส่วนใหญ่แล้วอะเขา king เขาสามารถจะทำได้ในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ until จนกระทั่งปี หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นะคะ King John King John นะคะ was forced by his noblemen to agree to a number of demands คือ King John เขาถูกบังคับโดยขุนนางของเขาเองให้ agree to the number of demand ก็คือให้ให้ยอมรับในความต้องการบางสิ่งบางอย่างนะคะจากขุนนางทั้งหลาย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า a charter ก็คือเป็นการตั้งธรรมนูญขึ้นมา a charter คือการตั้งตั้งธรรมนูญนะคะเขาเรียกว่า a charter of rights it's called Magna Magna Carta ต้องจำนะคะคำนี้บีอาจจะสะกดบีอาจจะพูดผิดนะ Magna Magna Carta นะคะ คือ the Great Charter ก็คือธรรมนูญที่แบบ great ยิ่งใหญ่นะคะ ในนี้เนี่ยมันก็เป็น a list of the most important thing to the citizen สิ่งใดบ้างที่สำคัญ สิ่งใดบ้างที่รวบรวมอยู่ใน the Magna Carta Magna Carta นะคะ The Great Charter คือ หนึ่ง King was subject to the law King ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ก่อนหน้านี้ <coughs> King เขาสามารถจะทำอะไรก็ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่มี The Great Charter Magna Carta แล้วเนี่ย King was subject to the law อันนี้คุณต้องจำนะคะ มันสำคัญหรือว่าฟังบ่อย ๆ จะได้จำได้ ต่อมารัฐธรรมนูญอันนี้นะคะ protect the right of nobility and restrict king's power to collect tax or to make or change law คือนอกจากว่าให้ king เนี่ยอยู่ใต้กำอยู่ใต้กฎหมายแล้วเนี่ยยังจะ protect the right คือป้องกันนะป้องกันไม่ให้ king นะคะเก็บภาษี เป็นของตัวเองนะแล้วหรือว่าเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนกฎหมาย King would need to involve his nobleman in decision การจะทำการสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ King จะต้องปรึกษาขุนนางด้วย คืออยากจะทำอะไรตอนนี้ทำตามใจตัวเองไม่ได้ละนะ ต้องมีต้องมีได้รับความเห็นชอบจากขุนนางนะคะอ่ะต่อมาค่ะ In England, kings call parliament to consult his noble, particularly need to raise the money raise, raise the money คือสำคัญเรื่องของเงินใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้า king เขาต้องการที่จะเพิ่มเงินในในกงสีของเขาบีไม่รู้จะเรียกยังไงอะเพิ่มเงินในโกดังของเขาในคลังของเขาเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องปรึกษาขุนนางของเขาก่อน Parliaments became two separate parts known and known as houses. รัฐสภานะคะ ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนสองส่วนนี้เขาเรียกว่า house นะคะ หนึ่ง. House of Lords บ้านของถ้าพี่แปลตามตรงๆนะ บ้านของขุนนาง บ้านของขุนนางนะคะ ก็คือ the nobility, the great landowner แล้วก็ bishop เป็นพวกพวกขุนนางใหญ่ๆอ่ะให้คุณนึกถึงขุนนางใหญ่ๆ ก็คืออยู่ในบ้านของขุนนางนะคะ ต่อมาหลังที่สองนะคะก็คือ House of Commons นะคะ เป็นเป็นบ้านของแบบทั่วๆไปนะบีให้เรียกแบบนี้คุณจะได้จำง่ายๆนะคะ ซึ่งในบ้านนี้นะคะก็จะมี Knight เป็นพวก Knight ก็คือนักรบนะคะ smaller landowner คือเจ้าของที่แต่ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าใหญ่มาก ถ้าเยอะมากมายก่ายกองก็ไปอยู่บ้านบนนะคะ Wealthy people from town and city ก็คือพวกคนรวยนะคะ Only small part of population was able to join in electing the member of the commons ก็คือจะแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังจะเก็บเอาไว้ให้กับกลุ่มคนรวย รวยมากรวยน้อยนะคะ น้อยมากแหละที่นี่นะคะ small part of population คือน้อยมากเป็นกลุ่มที่แบบน้อยมาก ผู้คนน้อยมากที่มีโอกาสที่จะเข้าไปเป็น member ของของ House of Commons นะ อันนั้นคือที่อังกฤษ ที่สกอตแลนด์ค่ะ similar parliament มีคล้ายๆเหมือนกัน แต่ว่าที่สกอตแลนด์เนี่ยเขามีถึง สาม บ้านด้วยกันนะคะ There are three houses แต่ว่าเขาไม่ได้เรียกว่า house แล้ว เขาเรียกว่า estate ที่สกอตแลนด์เรียกว่า estate นะคะ estate ที่ หนึ่ง ก็คือ the Lord ขุนนางเป็น Lord อันที่ สอง ก็เป็น common ก็คือทั่ว ๆ ไป อันที่ สาม นะคะก็คือ the clergy นะคะก็คือเป็นในส่วนของอผู้นำทางศาสนาเป็นพวกพระนะคะเเป็นพวกพระสงฆ์ก็จะเป็นคริสเตียนนะคะ อย่าลืมนะคะ สาม ส่วนของในที่สกอตแลนด์เป็น สาม estate นะคะ The Lord ก็คือขุนนาง The Common ก็คือคนทั่วไปแต่ก็ยังรวมเป็นคนรวยอยู่นะคะ แล้วก็ The clergy ก็คือเป็นพระค่ะ Development in the, the legal system Judge are independent of the government มีการพัฒนาในเรื่องของกฎหมายนะคะ judge ก็คือศาลนะเจ้าหน้าที่ศาลนะคะเขา independent เขาเป็นเอกราชค่ะ เขาไม่ได้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ government government ไม่ได้มีส่วนที่จะไปชักจูงอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ In England, judges develop common law ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เรามี common law process of precedence and tradition follow previous decision common law เป็นประเหมือนประมาณว่าบีไม่รู้ภาษาไทยจะเรียกว่ายังไง แต่เป็นเหมือนกับว่าเราทำตามขนบธรรมเนียม เราเคยทำอย่างไรกันมา มันก็จะเป็นอย่างนั้น เหมือนว่าการตัดสินใจก่อนหน้านี้เป็นยังไง ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราก็จะตัดสินใจศาลก็จะตัดสินตามนั้นอีกนะคะ อันนี้เรียกว่า common law ที่สกอตแลนด์จะมีเป็นลักษณะที่แตกต่างกันออกไปที่สกอตแลนด์จะมี legal system ของระบบของเขาก็คือเป็น codify คุณให้คุณจำง่ายๆคำว่า code มันก็มาจากคำ codify มันมาจากคำว่า code ก็คือมีการเขียนเอาไว้เป็นมีการเขียนไว้เลยว่า คุณทำแบบนี้คุณต้องได้รับผลโทษแบบไหนอะไรประมาณนั้น คือมีการโค้ดมีการเขียนเอาไว้ แต่ที่อังกฤษเป็น common law ก็คือประเพณีปฏิบัติกันอย่างไรมา เคยทำกันแบบไหนมา ก็จะให้ตัดสินแบบนั้นนะคะ ต่อมาไอไปเรื่องของ distinct identity นะคะ development of a national culture and identity After the Norman Conquest, the king and his noblemen spoke Norman French. หลังจากที่ Norman มาบุกรุกนะคะมายึดครองประเทศอังกฤษนะคะ King and his noblemen King พระราชาเราก็ขุนนางของเขานะคะ ก็ได้พูดภาษา Norman French เป็น Norman French B ก็ไม่รู้ว่า Norman French มันเป็นยังไง แต่ว่ามันคงมีเกี่ยวโยงกับฝรั่งเศสนิดนึงเนาะ Norman French คุณจำไปแบบนั้นแล้วกันนะคะ And the peasants spoke Anglo-Saxon แสดงว่าขุนนางพูด Norman French คนระดับล่างลงมานะคะ พวกชาวนานะคะ พูดภาษา Anglo-Saxon ค่ะ จำนะ ขุนนางพูด Norman French หรูหน่อย คุณจำแบบนี้ก็ได้แบบติดหรูนิดนึงนะ French เออแล้วพวกคนชั้นล่างพูด Anglo-Saxon Gradually these two language combine ต่อมานะคะ ในระยะเวลาต่อๆมา ค่อยๆสองสองภาษานี้เริ่มที่จะมา combine เริ่มที่จะมารวมตัวกัน กลายเป็น one English language คือภาษาอังกฤษที่เราพูดอยู่ทุกวันนี้มันรวมตัวมา มันมารวมกันระหว่าง Norman French กับ Anglo-Saxon เรามาดูตัวอย่างค่ะ แล้วคุณจะต้องจำตัวอย่างนี้ด้วยสำคัญนะ Example ค่ะ Park Beauty based on Norman French Park Beauty คุณจะมีวิธีการจำแบบแบบไหนล่ะ บีจำลักษณะการจำของ บีก็เป็นลักษณะเหมือนกับแบบชั้นสูงนิดนึง มันจะมีคำศัพท์คำว่า park กับ beauty ถ้าเขาถามเขาจะไม่ถามคำอื่นก็จะถามแค่สองคำอย่างนี้เท่านั้น park กับ beauty Norman French คุณจำแล้วกันหรูๆหน่อย เป็น beauty เป็นความสวยงาม park ก็อยู่ใน park ก็ดูแบบสบายๆนะจำแบบนี้ก็ได้ Apple cow summer อยู่ที่ Anglo-Saxon เป็นภาษาที่มาจาก Anglo-Saxon นะคะ Apple ก็ดูสวนสวนบ้านๆ cow โอ้โห วัวควายยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เอ่อ summer ทุ่งนาทุ่งเอ่อ summer นะคะ ก็คือภาษานี้ก็มันมาพื้นฐานรากฐานมาจากของ Anglo-Saxon คุณจำนะคะ In modern English there are two words have similar meaning. ภาษาอังกฤษที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะเขาเรียกว่า modern English ใช่ไหมคะคำศัพท์แต่ละคำนะอ่ะเดี๋ยวมาอ่านให้จบ There are two uh, two words have similar meaning, word from French and word from Anglo-Saxon ก็คืออ่ะดูตัวอย่าง example demand demand แปลว่าต้องการนะคะรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศส demand เป็นแบบดูหรูใช่ไหม demand ask มาจาก Anglo-Saxon เอาที่พี่ตามเข้าใจนะ มัน Anglo-Saxon เป็นภาษาบ้านๆใช่ไหมคะ ชาวบ้านก็เป็นคำศัพท์ที่แบบง่ายๆ ask ดูธรรมดาดี ดูง่ายดี demand โห ดูหรูนะ คุณจำหาวิธีการจำหาหลักการหลักการจำไปนะคะ เวลาไปสอบก็จะได้จำได้ โอเค ต่อมาค่ะ by four ปี หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ In England official document written in English prefer language of the royal court and parliament ในปี หนึ่งพันสี่ร้อย มี official document ก็คือเป็นเอกสารทางการที่เขียนโดยใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษที่เขาเขียนอันนี้เนี่ยเขาเป็นภาษาที่เขาเเขาจะใช้ในในคอร์ตแล้วก็ในรัฐสภานะในปี หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อมาค่ะ Geoffrey Chaucer ถ้าบีออกเสียงผิดบีขอโทษนะคะ เอาเป็นว่าคุณคนนี้แล้วกันนะคะ Geoffrey Chaucer wrote a series of poem ค่ะ เขาเขียน poem ก็คือบทกวีนะคะ in English ในภาษาอังกฤษ about group of people going to Canterbury on <coughs> สะกดไม่ออกเสียงไม่ถูกอีกละ pilgrimage เขาเขียน poem การเดินทางนะคะ going to Canterbury ก็คือ going to เป็นพื้นเป็นสถานที่นะคะ Canterbury จำเป็นว่าคุณคนนี้ Geoffrey Chaucer นะคะ เขียน poem เขียนบทกวี เกี่ยวกับการเดินทางค่ะ A group of people going to Canterbury เกี่ยวกับการเดินทางไปที่ Canterbury นะคะ People decide to tell each other story on the journey. People คือผู้คนเขาก็มีการพูดเล่าเรื่องการเดินทางของแต่ละของเขานะคะ A poem described the traveler and some of the story they told. ในบทกวีเนี่ยก็มีการอธิบายมีการเล่าถึงการเดินทาง แล้วก็เนื้อเรื่องของแต่ละคนนะคะ This collection of poem called the Canterbury Tale คุณต้องจำอันนี้ The Canterbury Tale นะคะ เป็น poem เป็นเป็นบทกวีที่เขียนขึ้นมา One of the first book to be printed by William Caxton. The Canterbury Tale นะคะ เป็นบทกวี แล้วก็เป็น first book ที่ print ด้วยนะ เป็นหนังสือที่ที่ print ออกมาที่ที่ถ่ายออกมาที่ที่ที่ print เขาเรียกอะไรอะที่ที่ print ออกมาเราภาษาตรงเนาะที่ print ออกมา by William Caxton Caxton นะคะอืม เราก็เป็นเป็นการปริ้นที่โดยใช้เครื่องมือปริ้นด้วยค่ะ เป็น machine นะคะ printing press คือเป็นแบบกด เป็นเป็นการปริ้นหนังสือโดยใช้การกดกดกดนะ Some of the story have been made into play and television program คือเนื้อหาที่เขาเขียนนะ ข้อความบทกวี เนื้อเรื่องที่เขาเขียนในเนี้ยบางบางบทบางตอนเนี่ยก็นำมาใช้ในการแสดงละคร แล้วก็เป็นทีวีออกทีวีด้วยนะคะ In Scotland, many people continue to speak Celtic, and Scots language have also developed. The Bruce, the Battle by um, The Bruce, The Battle of Bannock, Bannockburn by John Barbour, the poet, wrote in Scots language นะคะอ่ะในสกอตแลนด์นะคะ people เขาคนก็ยังจะพูดยังยังจะใช้ภาษาเกลติกนะคะ แต่ว่าภาษาสกอตแลนด์ภาษาภาษาของชาวสกอตเองเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมานะคะ The Bruce ค่ะ The Bruce เป็นเป็นหนังสือนะคะเป็นเป็นหนังสืออที่เกี่ยวกับ The Battle of Bannockburn เขียนโดยคุณจอห์นบาร์เบอร์นะคะ เป็น poet ค่ะ เป็นบทกวีบทกลอนนะคะ ที่เขียนโดยใช้ภาษาสกอตคือใช้ภาษา Scot language คือใช้ภาษาของของคนสกอตแลนด์นะคะ คุณจำนะ ให้จำอะไรล่ะ อ่ะบิ๊กเขียนให้ เอ่อ The Bruce นะคะ เขียนโดยเป็น poet นะคะ เขียนโดยภาษา Scotch language นะคะ เขียนโดยคุณจอห์นบาร์เบอร์ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องจำ ต่อมาค่ะ The Middle Age ต่อมานะคะ เนื้อเรื่องต่อมาก็คือ change in type of building คือนอกจากว่ามีการพัฒนาในเรื่องของภาษาแล้วเนี่ย เราก็ยังมีพัฒนาในเรื่องของออสถาปัตยกรรมตึกบ้านเมืองด้วยนะคะเรามี castle partly for defense. Today many are ruined, but Windsor and Edinburgh are still in use. มีการสร้าง castle ขึ้นมานะคะพึ่งเมนหลักๆของการที่จะมี castle เนี่ยใช้ไว้สำหรับป้องกันศัตรู ซึ่ง castle ที่ยังมีเห็นกันอยู่นะคะก็คือ Windsor แล้วก็ Edinburgh พระราชวังนะคะที่ Windsor แล้วก็ Edinburgh ก็ยังเห็นกันอยู่ The Great Great Cathedrals ก็คือเป็นโบสถ์โบสถ์ที่แบบใหญ่มากเลยนะคะเออ Lincoln Cathedral still used for worship. Lincoln Cathedral ก็เป็นชื่อนะคะ ชื่อ Lincoln Cathedral เขายังใช้ไว้สำหรับทุกวันนี้เขาก็ยังใช้อยู่นะคะ ที่จะไว้ Worship ก็คือเหมือนแบบไปสักการะบูชาไปสวดมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ Several of the cathedral has a window of the stained glasses ก็คือโบสถ์ส่วนใหญ่นะคะ โบสถ์หลาย ๆ ที่เนี่ยแหละเขาก็จะมีกระจก stained glass อย่างในตามรูปเลยค่ะ เป็นกระจกสีนะคะ ซึ่งกระจกสีเนี่ยเขาก็จะบ่งบอกเรื่องราวระหว่างบ่งบอกเรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิลแล้วก็บ่งบอกเรื่องราวของนักบวชชาวคริสเตียนนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ The Glass in York Minster คืออยู่ที่ยอร์กนะคะ เป็นโบสถ์เราก็มีเป็นกระจกสีๆเนี่ยที่บ่งบอกถึงรูปภาพเนี่ยสวยงามมากๆนะคะ อันนี้รูปนี้ก็เป็นรูปของ The Glass in York Minster นะคะ ที่ York Minster สวยดีนะคะ During this period uh, England was important trading nation คือช่วงในช่วง Middle Age เนี่ยนะคะ Middle Age อังกฤษนะคะ England เขามีความสำคัญในเรื่องของการค้าขายมาก ๆ เลยนะคะ Wool important export ประเทศอังกฤษนะคะส่งออกวูค่ะ วูก็คือขนสัตว์นะคะ ขนแกะนะประเทศอังกฤษนะคะส่งออกวูนะคะ People came from abroad to trade and work คนนะคะเขาก็เข้ามาจากต่างเมืองนะคะเพื่อที่จะมาค้าขายแล้วก็มาทำงานด้วย People with a special skill เขา people ที่คนที่เข้ามานะคะก็จะมีความสามารถเนาะในมีความสามารถมีความรู้ความสามารถ ซึ่งคนพวกนี้ทำอะไรบ้าง คนที่มาจาก French นะคะ คนที่มาจากจากจาก France เขามีความสามารถในด้านการ weaver ก็เป็น weaver ก็แบบเหมือนถักทอค่ะ แบบถักทอผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ Germany เป็นพวก engineer คนที่มี skill จากเยอรมันส่วนใหญ่เนี่ยจะมี skill ในเรื่องของเป็น engineer ก็คือเป็นพวกเครื่องยนต์นะ คุณวิธีการจำก็ฝรั่งเศสก็เรื่องเสื้อผ้า weaver เป็นเรื่องเสื้อผ้าเป็นเรื่องถักทอนะคะเยอรมนีเป็นเรื่องของเครื่องยนต์อย่างรถใช่ไหมอันนี้บีอันนี้บียกตัวอย่างให้คุณเข้าใจแบบจำง่ายๆนะคะอย่างรถใช่ไหมรถเบนซ์อะไรพวกนี้ก็มาจากเยอรมัน ก็แสดงว่าเขามีความสามารถในเรื่องของ engineer Glass manufacturers ก็มาจากอิตาลีนะอิตาลีก็เรื่องของกระจกละกันให้คุณจำแบบนี้นะคะ Glass manufacturer มาจากอังกฤษนะคะ Canal builder มาจากฮอลแลนด์ คนฮอลแลนด์ก็ทำเขื่อนเก่งใช่ไหม Canal Builder ก็เรื่องของอขุดคลองอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะคุณก็จำหาวิธีจำไป ต่อมาเป็นเรื่องของ The Wars of the Roses นะคะ เป็นสงครามดอกกุหลาบเขาว่ากันอย่างนั้น In fourteen fifty-five ในปี หนึ่งสี่ห้าห้า a civil war uh, fought between the supporters of two families, the House of Lancaster and the House of York สงครามนี้นะคะ สงครามกลางเมืองนะ The Civil War คือสงครามกลางเมืองนะคะ สงครามนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องการที่จะค้นหา King คือใครกันนะที่จะมาเป็น King ของอังกฤษนะคะ เป็นการต่อสู้ของ supporter ก็คือผู้สนับสนุนของบ้านสองบ้าน supporter ที่หนึ่งนะคะ ก็คือมาจาก House of Lancaster House of Lancaster มี symbol ก็คือมีสัญลักษณ์เป็นดอกกุหลาบสีแดง อันนี้นะคะคือ House of Lancaster แล้วก็สู้กันกับ supporter ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ House of York คือผู้สนับสนุนหลักของ York House of York นะคะ และ symbol สัญลักษณ์ของ House of York ก็เป็นดอกกุหลาบสีขาวนะคะ เขาก็เลยเรียกว่า The Wars of the Roses ทีนี้ The Wars นี่นะคะ end with Battle of Bosworth Field Bosworth Bosworth Field in fourteen eighty-five สงครามนี้จบที่ Battle of Bosworth Field โดยที่ King Richard ที่ สาม ซึ่งเป็นคนของยอร์กนะคะ was killed in the battle อันนี้ยอร์กก็คือ King Richard นะคะ King Richard ที่ สาม ถูกฆ่าค่ะ โดย Henry Tudor ของ Lancaster Henry Tudor ของ Lancaster นะคะ เขาถูกฆ่าคือ Henry ชนะนั่นเองนะคะ สุดท้าย Henry เพราะว่าชนะก็เลยกลายเป็น King Henry ที่ เจ็ด พอเขาชนะปุ๊บเขาเลยกลายเป็น King Henry ที่ เจ็ด ค่ะ ต่อมานะคะ Henry นะคะได้แต่งงานกับ King Richard Niece คือเขาได้แต่งงานกับหลานของ King Richard ที่ชื่อว่า Elizabeth of York นะคะ ชื่อว่า Elizabeth เป็นคนของ York ก็เลย Elizabeth of York นะคะ and united the two family King Henry เป็นคนฉลาดนะคะ เขาก็เลยเขาแต่งงานกับ หลานของริชาร์ดที่ สาม เพื่อที่จะรวมตัว บ้านสองบ้านนี้นะคะสอง family นี้ให้เป็นหนึ่งเดียวเขาฉลาด ใช่ไหมคะ แต่งงานปุ๊บจะได้ไม่มีศัตรูไง อันนี้ความคิดบีนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ทีนี้พอ เพื่อจะเพื่อจะรวมตัวรวมสองสองบ้านนี้นะคะ พอคุณเฮนรี่เนี่ยเขาได้ขึ้นเป็น king นะคะเขาก็เป็น the first king of the House of Tudor ขึ้นเป็นยุคสมัยหนึ่งขึ้นมานะคะ คือ House of Tudor เขาเป็น first king เขาเป็น king คนแรกนะคะ ชื่อว่า King Henry เจ็ด นะคะ เป็น king เป็น king คนแรกของ House of Tudor และ symbol ของ Tudor นะคะ ก็คือ อยากเอาใจเมียไง เออ ก็คือ Red Rose นะคะ King Henry Henry เนี่ย Tudor เนี่ยนะคะอขอโทษ Henry Lancaster เนี่ยเขาเป็นดอกกุหลาบสีแดงใช่ไหมคะ พอเขาแต่งงานปุ๊บเขาก็เอาเมียมาอยู่กลางใจเขาเลยค่ะจำแบบนี้ก็ได้ ก็เลยกลายเป็น เอากุหลาบสีขาวมาอยู่ข้างในค่ะ ก็เลยกลายเป็นกุหลาบสีแดงที่อยู่รอบนอกครอบคลุมอยู่กับที่กุหลาบสีขาวก็คือ เป็นกุหลาบสีขาวตรงกลางนะคะ อันนั้นก็คือ symbol ของ Tudor เป็นการรวมตัวกันระหว่างสองบ้านนี้นะคะ ก็จบ เรื่องของ The War of Roses เอาเป็นว่าจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตอนต่อไปกำลังสนุกเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะตั้งใจฟังตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ แล้วเราจะสอบผ่านไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ